สวัสดีครับผม คลิปนี้ก็จะพาทุกท่านมา รู้จักกับ Google Map นะครับ บางที ไปทำงานต่างบ้านต่างเมือง นานๆก็คิดถึงบ้านนะครับ อยากจะดูว่าบ้านเรามันเป็นอะไรยังไงนะครับ ก็สามารถ ใช้ Google Map ดูได้นะครับ มาดูว่ามันจะดูบ้านตัวเองได้ยังไง <laughs> ก็ค้นเข้า Google แล้วก็พิมพ์คำว่าแผนที่นะครับ มันก็จะขึ้นมา ก็คลิกเข้าไปเลย Google Map นะครับ นอกจากค้นหาสถานที่แล้วมันก็ยัง ดูได้หลายอย่างนะครับ อันนี้ลำปางไม่เอาเนาะ ผมจะเอา บ้านหนองจะบก ง่วย ไม่ไม่มี วัด หนองจะบก อ่านครราชสีมา ไอ้ที่มันขึ้นมาก็ ไอ้พวกนี้นะครับ ที่มันเขาปักหมุดไว้นะ มันถึงจะขึ้น เสร็จแล้วก็ค้นหานะครับ อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่ หนองจะบกไหน มันมีหลายหนองจะบก หนองจะบก ตำบลหนองตาดใหญ่นำ <laughs> ต่อ หนองตาดใหญ่ อ่า นี่มันต้องระบุชัดๆ เพราะว่าหนองจะบกมันมีอยู่ในเมืองโคราชก็มีอีกอันนึงครับ มันมาชื่อซ้ำได้ยังไงเนี่ย นี่นะครับ ใช่วัดหนองจะบกของเราไหม ใช่นะครับ นี่อยู่ติดตำบลหนองตาด เสร็จแล้วเราก็ปิดตรงนี้ไปนะครับ ถ้าเราอยากจะเห็นบ้านเรา เราก็ต้องมาคลิกตรงนี้นะครับ เป็นแผนที่ดาวเทียมนะครับ คลิกเข้าไปนะครับ ปุ๊บ นี่ พามาดูวัดก่อนนะ เดี๋ยวผมจะพาไปบ้านผม บ้านผมก็ห่างจากวัด อยู่ประมาณนี่นี่ตรงนี้แหละ ใครใส่อะไรไว้เนี่ย บ้านไปรษณีย์ เอ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ ปิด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  เกะกะ เออ อ่า วิธีดูบ้านทำยังไง ผมก็จะกระโดดลงตรงนี้นะ มันก็จะมีเนี่ย มุมล่างขวาเนี่ย มันจะมีไอ้ตัว ไอ้ตัวเหลืองๆนี่นะครับ เรียกสตรีทวิว โดดล่มลงมา วูด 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 เดี๋ยวพาไปชมวัดก่อนนะครับ ลงไอ้แปดแยกตรงนี้แหละ ฟึบ กระโดดลง ลงไป อ้าว โดดไป โดดแม่ อ๋อ สีเขียว ฟึบ โดดลงไปแล้วนะครับ ฟืด นี่ นี่เป็นวัด เดี๋ยวพาย้อนกลับขึ้นไปดูวัดหน่อย นี่เป็นต้นไม้ที่ผมปลูกตั้งแต่ ยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ นี่ดูวัดดูวัด ทางนี้ก็ไป บ้านหัวนาคำเนาะ ซอยนี้ก็ไป วัด <laughs> เป็นทางแยกที่เยอะ มีหนึ่งตรงนี้ สอง สามตรงนี้ไปบ้านดันเตง ทางนี้ไปบ้านเมืองสูง ทางนี้ก็เป็นซอย นี่ แล้วก็มีซอยอีกซอยหนึ่งตรงนี้นะ ตรงนี้ฟึบไปนี้ ไปดูบ้านผมกันเลยนะครับ อันนี้เป็นบ้าน อ่า บ้านเพื่อนเนาะ นี่ ตรงนี้ก็เป็น ร้านขายผลไม้ อ่า เจ๊ขวัญนะครับ ตรงนี้เขาก็จะเอา อ่า กล้วยเอาอะไรมาขายนะครับ นี่ ถัดไปอีกนะครับ ฟึบ บ้าน รู้จักหมดแหละ แต่ไม่อยากเอ่ยชื่อ ก็เป็นบ้าน โอ้ ตอนนี้เขาทำรั้วแล้วนะ ล่าสุด ถัดไปอีก อ่า รู้จักไหม รู้จักนะครับ มีแต่คนรู้จัก อันนี้ นี่นี่นี่ ร้านนวดนะ ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า เขาก็ทอทอผ้าขายนะครับ ส่วนตรงนี้ บ้านนี้ บ้านหลังนี้ ตอนนี้เขาทำเป็นร้านนวดแล้วนะ มีป้ายมีอะไรเปลี่ยนไปเยอะแล้ว อันนี้มันก็ไม่ได้อัปเดตบ่อยเนาะ นี่ไง เขาอัปเดตตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า นะครับ อ่า นี่ ถัดมาตรงนี้ ฟืบ แล้วไอ้หมอนี่มันใครเนี่ยมา โอ้โห มันบังอาจ ต้องไปดูหน้ามันหน่อยมั้งเนี่ย อันนี้ก็บ้าน พี่นาง พี่นาง <laughs> แล้วก็แฟนของพี่ชายเนาะ เอิ้นพี่นาง ดูหน้าไอ้นี่หน่อย ใครวะเนี่ย อ่า นี่นะครับ แล้วก็พ่อใหญ่นี้กำลังจะออกไปไหนเนี่ย อ๋อ คนแถวบ้าน นี่ก็เป็นบ้านน้อง น้องชายสุดหล่อของเรานะครับ น้องโอเล่นี่เอง ตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนะ บ้าน อ๋อ สาวๆนะครับ มี แม่กับลูกนะครับ สวยแข่งกัน <laughs> ตอนนี้ขาย อ่า ลูกชิ้นกับน้ำอยู่นะครับ ก็ไม่ได้มาอุดหนุนหรอก อันนี้ก็เป็นบ้านพี่เปียกของเรานะครับ ถัดมาทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นบ้าน อ่า ไม่มีคนอยู่แล้วแหละ ตอนนี้เขาตัดต้นไม้เหี้ยนหมดเลย มาแล้วครับ มาแล้ว ถัดไป ฟึบ นี่ นี่ก็จะเป็นบ้าน โอ้ <laughs> <laughs> อันนี้ ลูกสาวของข้างบ้านนะครับ อ่า บ้าน บ้านพี่ปูนะครับ ทางนี้ก็จะเป็นบ้านพี่พลเนาะ มาแล้วครับ มาถึงบ้านผมแล้ว ทางนี้ก็จะเป็นศาลากลางบ้าน มีงานอะไรก็จะมาตรงนี่นะครับ บ้านผมบ้านไปรษณีย์นะครับ เวลาเคอรี่โทรมาบ้านอยู่ไหนครับ ก็บอกบ้านไปรษณีย์นี่ มีตู้ไปรษณีย์หน้าบ้าน นี่นะครับ ก็จะเป็นบ้าน ของผมเอง เฮ้ยไม่ใช่บ้านผมเนี่ยบ้านพ่อ <laughs> หน้าบ้านก็จะเป็นอย่างนี้นี่ต้นไม้เหมือนล่าสุดเลยนะเนี่ย ใช่ปีสองพันสิบเก้าจริงเหรอ แต่รถคันนี้ไม่มีแล้วนะ อืม บ้านไปรษณีย์ เอ๊ะ อู่ตรงนี้ก็ยังอยู่ บ้านก็คือสภาพแบบล่าสุดนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเมื่อก่อนเป็นร้านเกมเนาะ นี่ก็จะเป็น บ้านข้างๆบ้านนะ ตอนนี้พี่ผมอยู่ ตอนนี้ต้นมะม่วงนี้ก็ตัดไปแล้ว สายไฟก็เอาออกแล้ว รั้วตรงนี้ก็เป็นสแตนเลสอลูมิเนียมอย่างดี แล้วนี่รถใครเนี่ยไม่เห็นทะเบียนนะ จะได้ไปซื้อหวย นี่นะครับก็เห็นบ้านเห็นอะไรหมด ทางนี้ก็จะเป็นบ้านเพื่อน ตอนนี้ทำ โอ้ ตอนนี้มุงอะไรมาเรียบร้อยนะครับ ประตูบ้านก็ทำใหม่หมด ต้นไม้พวกนี้ก็โล่งไปหมดแล้ว นี่ก็เป็นบ้าน อ่า ย่าตาว ย่าตาว นี่เราจะทัวร์หมู่บ้านเลยเลยเนี่ย นี่ก็เป็นแยก โค้งเข้าไปบ้านอบตนะครับ ว่า บ้านนายกอบต นี่ก็เป็นบ้านอาจารย์ ทัศนานะครับ ลูกลูกแกก็เพื่อนกันนั่นแหละ เออว่ะ นี่นะครับ หมู่บ้าน ก็ไปเรื่อยๆนะ เห็นหมดเลยนะเนี่ย บ้านใครอยู่ไหน เป็นอะไรยังไงนะครับ แล้วก็มาถึง สามแยกนะครับ สามแยกของเรา ตรงนี้ก็จะเป็น ไปดูร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวหน่อย ฟืบ ยาวไปเลยนะครับ อยู่มุมนู้น ร้านก๋วยเตี๋ยว ร้านน้าผมเองนะครับ ร้านก๋วยเตี๋ยวไก่ ตอนนี้ยังขายชามละยี่สิบอยู่นะ <laughs> คิดอะไรไม่ออกก็มากินชามละยี่สิบนี่แหละ ถัดไปนี้ก็จะเป็นบ้าน บ้านอา โอ้ ตั้งแต่สมัยนู้น ตั้งแต่ยังไม่ขายก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้แกขายก๋วยเตี๋ยวนะ หน้าบ้านนี่ต้นไม้เพียบเลย ไปทางนี้ก็จะเป็นวัดนะครับ วัดใหญ่ วัดใหญ่ เข้ากลางวัดไปเลยได้ไหม อ๋อ ได้ด้วย อ่า พามาดูวัดนี่นะครับ วัด แล้วคนก็ทำอะไรกันนั่นน่ะ เออ เห็นยัง อ่านี่นะครับ ไปเรื่อยๆนี่โห ภาพคมชัด เขาเอากล้องอะไรถ่ายเนี่ยมัน ใช้เทคโนโลยีอะไรมันถึงได้ซูมซ้ายซูมขวาตอนนี้มี เขาเรียกอะไรนะที่ใส่ โลงแก้วให้หลวง หลวงปู่นะครับหลวงปู่ตอนนี้แกเสียแล้วนะหลวงปู่นานะครับนี่เป็นวัดใหญ่นะครับ ต้นตาลต้นนี้รู้สึกว่าจะไม่อยู่แล้วนะ ดูนะครับ หอระฆังอันนี้ก็เป็นโบสถ์ไว้บวชนะครับนี่เป็นศาลาเอาไว้ทำพิธีนะครับ นี่ศาลากองและศาลาหอระฆัง ทางนี้ก็จะเป็น สระนะครับสระ อ่ะพาไปดูหน้าวัดซูมไปเลย ไป นี่จะเป็น สามแยก นี่ใครขับรถมา อันแน่หมาตัวนี้ มันมองกล้องด้วยเว้ย เดี๋ยวพาไปดูโรงเรียนหน่อยนึงนะครับนี่ นี่ก็เป็นร้าน ขายของ ยาวไปยาวไปทางนี้ก็จะเป็นสระ ตอนนี้เจริญเยอะแล้วนะครับมีแต่บ้านนะ ไปดูโรงเรียนไปดูโรงเรียน เห็นรั้วแล้วเห็นรั้วแล้วนี่ไง โรงเรียนบ้านหนองตาด ที่เราคุ้นเคย เดินมาโรงเรียนนะครับ ตอนกลางวันก็กลับบ้านเดินกลับบ้านไปกินข้าว สมัยนู้นนะสมัยนี้ก็มีอาหารกลางวัน นี่นะครับ โรงเรียนบ้านหนองตาด ยาวไปอีกก็จะเป็นอบตนะก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นร้านค้า นี่ก็จะเป็น ปั๊มน้ำมันของเฮียหนิงเรานะครับก็จะมี ตอนนี้ก็มี ตลาดนัดเสื้อผ้าตลาดนัดวันศุกร์อะไรเนี้ยมาลง โอ้โหพาทัวร์รอบบ้านเลยนะเนี่ยนี่ก็จะเป็นอบตนะครับ อบตนี่ไง ซูมหน่อยซูมหน่อย แชะ เออโห เป็นอะไรที่น่า อันนั้นมากนะครับทำไม เขาถ่ายได้ขนาดนี้ อ่ะพาไปไหว้ ศาลปู่ตาหน่อยครับใครเดินทางใคร อะไรเนี่ยต้องบีบแตรให้แกตรงนี้นะครับ นี่ ตอนนี้รู้สึกว่าจะอลังการกว่านี้เยอะนะครับ ใครมาบนบานศาลกล่าวเข้าสอบนู่นนี่นั่นเนี่ย ต้องมา อ่าบนตรงนี้นะครับ อืม ครั้งหนึ่งเคยมา เล่นแถวนี้แหละ <laughs> นอนไม่ได้นะครับ ใครผ่านก็บีบแต่ เหมือนรู้จักกันทุกคน อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับ โอ้โห ว่าจะไปดูบ้านนี้พาดูรอบหมู่บ้านเลยนะครับเนี่ย ก็ขอมาจบไว้ที่ หน้าอบต.แล้วกัน ไปอีก ไปอีก ต้นไม้พวกนี้ก็ เคยปลูกอยู่นะเนี่ย ผมก็จำไม่ได้ว่าปลูกต้นไหน ตอนที่เขาขุดสระใหม่ๆ แล้วเขาให้นักเรียนออกมาปลูกนะครับ อืม ก็เป็น อะไรที่โอเคนะ ขอมาจบไว้ที่หน้าอบต.แล้วกัน โอเคนะครับผม ก็ไปลองเล่นกันดูนะครับ อ่า ได้เห็นบ้าน เห็นเมือง เห็นอะไรเยอะแยะนะครับ ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ หลงเข้ามาชมครับ สวัสดีครับ